ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นแม่เอ็มแบบกรี๊ดสนั่นเลยตอนประกาศชื่อสุริยะ
ตกใจเหมือนกันเพราะว่าแม่เอ็มพูดว่าขอให้เดินรอดก็พอแล้ว
เขาบอกว่าไม่เสียแรงกับการที่สุริแบบขยันออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจมากเป็นคนออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นคนมีวินัยค่อนข้างมีวินัยกับการออกกำลังกายจริง ๆ ค่ะ
อยากให้พูดถึงรางวัลวันนี้หน่อยว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ได้รับรางวัลนะคะ SEALECT นะคะ Best Body แล้วก็ได้รางวัล Confident ด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆจริง ๆ เพราะว่าจริง ๆ รางวัลชุดว่ายน้ำก็เป็นรางวัลที่แบบแซ่บเนาะเราก็อยากได้
แล้วตอนที่แบบพวกท่า walk signature อะไรพวกนี้ก็คือแบบได้ใช้หมดเลย
ก็อาจจริง ๆ ก็อาจจะมีเพิ่มยังต้องพัฒนาอยู่ แต่ว่าถือว่าวันนี้สิ่งที่เราเตรียมมาสิ่งที่เราคิดมาในหัว เราก็ทำเต็มที่ค่ะ
อันนี้เหมือนซ้อมนะการเดิน
ต้องซ้อมค่ะคุณพี่ เพราะว่าหนูไม่เคยประกวด เพราะฉะนั้น3 เดือนที่ผ่านมาเพิ่งเริ่ม3 เดือนที่แล้วเองในการฝึกเดินค่ะ
วันนี้แบบ
เพิ่งประกวดไปเอาพลังมาจากไหน
ทีมค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้ทิ้งคาบดาราสาวเป็นนางงามได้เต็มตัวแล้ว
จริงเหรอ
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจสำหรับรางวัลนี้มาก ๆ ค่ะ
จริงๆมันก็ยังมีแบบ prelim แล้วห้องดำอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยสุริเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะ ตัวว่าสิ่งแรกเลยที่เราต้องคิดอะทุกครั้งที่เราทำกิจกรรม หรือว่าทุกครั้งที่เราเผชิญเวที ต้องมาด้วยใจค่ะ ต้องมาด้วยใจแล้วก็ต้อง enjoy แล้วก็ต้องถามตัวเองว่าเราสามารถให้อะไรคนดูได้บ้าง แล้วสู้ว่าผลที่มันออกมา มันก็จะพอเราทำเต็มที่แล้วอะมันก็จะออกมาดีเองค่ะ
แล้วถามความคิดเห็นหน่อยติดทุกโพลของแม่แม่นางงามทุกคนเลยยังไงบ้างคะซู
โอ้ย ก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ อย่างที่บอกก็คือมาครั้งแรกมาครั้งเดียวมาเพื่อมงนะคะ เราก็จะทำเต็มที่จริง ๆ
อยากจะบอกอะไรกับแม่ๆที่หลายคนที่เขาแบบเชียร์เราทั้งทางบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ รู้ว่าการประกวดครั้งนี้ถ้าได้ตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งทรงเกียรติ เพราะฉะนั้นเราจะทำทุกวันให้เต็มที่นะคะ คุณแม่
มันมีวันไหนที่แบบรู้สึกกดดันรู้สึกนอย
ก็มีค่ะจริง ๆ ปัจจัยภายนอกมันก็มีบ้างอยู่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเราก็ต้อง รับมาปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดีขึ้น แล้วก็วันใหม่ก็คือวันใหม่เนาะเราก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหม โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณค่ะ เอาล่วงเลย